ส่วนนี้ติดตามรับชมเกร็ดภาคหนึ่งนะครับ ไปดูนักวิจัยไทยสร้างชื่อนะครับพบสารต้านมะเร็งจากมังคุดราชินีของผลไม้ไทยครับ ศาสตราจารย์วัชระกสินเลิกผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ภาควิชาเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศึกษาระบบภูมิคุ้มกันจากสารธรรมชาติคือมังคุดที่พบว่ามีสาร จี เอ็ม วัน ซึ่งสารดังกล่าวสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้จึงนำไปใช้ดูแลสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาหลากหลายจากสภาวะภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลในร่างกายโดยทีมวิจัยได้ทดสอบในอาสาสมัครที่ไม่มีโรคประจำตัว หก คน โดยให้บริโภคทั้งชนิดน้ำมังคุดและแคปซูลอย่างต่อเนื่อง สิบห้า วัน พบว่าสามารถสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช วัน เพิ่มขึ้น สอง เท่า และ ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ห้า เท่า และยังพบว่าช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ลดการปวดตามข้อและกล้ามเนื้ออักเสบ ทั้งนี้แม้จะไม่สามารถรักษาโรคได้โดยตรง แต่ก็ทำให้ระบบภูมิต้านทานของร่างกายสามารถจัดการกับสิ่งแปลกปลอม เช่นเชื้อรา แบคทีเรีย ไวรัส และเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้น ซึ่งผลการวิจัยนี้ก็ตรงกับงานวิจัยของสหรัฐอเมริกาที่บ่งชี้ว่าสาร จี เอ็ม วัน ในมังคุดสามารถป้องกันโรคได้โดยเฉพาะเซลล์มะเร็งครับ กลับมาติดตามรับชมเกร็ดภาคดึกในช่วงสุดท้าย สองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ